Complication ของการฉีด IV IV ก็คือการฉีดเข้าเส้นเลือดดำนะคะ หรือ intravenous ซึ่งยาที่ฉีดเข้าไปเนี่ยอาจจะเป็นตัวยาหรือเป็นน้ำเกลือหรือเป็นสารน้ำอื่นๆก็ได้ อันแรกเลยคือ extravasation คือการที่ยาเนี่ยแทนที่จะอยู่ในเส้นเลือดดำแต่ว่าเขาออกมาอยู่ข้างๆ นอกเส้นเลือดดำทำให้เนื้อเยื่อที่อยู่รอบๆเนี่ยเขาระคายเคืองบาดเจ็บเสียหาย อาการของ extravasation คือปวดบวมแสบแดงร้อน และอาจจะมีผุพองที่เนื้อเยื่อรอบๆเส้นค่ะ extravasation มักเกิดกับการให้ IV เยอะๆ หัตถการที่ทำหรือยาที่เข้มข้นมากนะคะ เช่นยาคีโม หรือยาที่มีค่า pH ต่ำนะคะ เป็นกรด เช่นพวกวิตามินซี หรืออาจจะเกิดจากปัจจัยของฝั่งคนไข้เองก็ได้ คือคนไข้มีเส้นเลือดที่เปราะหรือ poor vein condition คนไข้ที่เป็นเบาหวาน คนไข้อ้วน หรือคนไข้เด็กทำให้สารน้ำเนี่ยแทนที่จะอยู่ในเส้นเนี่ยก็ไหลออกมานอกเส้น อันต่อมาคือ infiltration นะคะ หรือการที่สารน้ำเนี่ยมันออกมาข้างนอกเส้น แต่ว่าตัวสารน้ำตรงนี้เนี่ยไม่ได้ระคายเคืองเนื้อเยื่อ เพราะฉะนั้นอาการที่มีก็จะมีอาการปวดบวมนะคะ แต่ว่าแดงหรือว่าแสบผุพองพวกนี้ก็จะไม่มี ก็เช่นการให้น้ำเกลือหรือ normal saline นะคะ ที่เขาหลุดออกมานอกเส้น อันต่อมาคือ phlebitis ค่ะ คือการที่เส้นเลือดดำอักเสบจากการให้ IV อันนี้เป็นปัญหาที่เส้นเลือด ไม่ใช่เนื้อเยื่อที่อยู่รอบๆ สาเหตุเกิดจากตัว IV catheter นะคะ หรือเป็นตัวเข็มที่เราใช้ให้ IV เกิดจากตัวยาที่ให้ หรือเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่เข้ามาในเส้นได้ค่ะ อาการของ phlebitis นะคะ ก็คือเส้นเลือดดำเนี่ยแดง คือแดงตามแนวเส้นเลือดดำนะคะ แล้วก็กดเจ็บตามเส้นเลย ซึ่งถ้าเกิดว่า phlebitis นี้เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียเนี่ยก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ เป็นยังไงบ้างคะ ใครที่เคย admit โรงพยาบาลให้น้ำเกลือแล้วเป็นแบบนี้บ้าง ก็มาเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ